ไฟแนนซ์ของเราทำงานเร็วไหมเอ่ย
เร็วมากครับสุดๆเลยครับครึ่งชั่วโมงได้ <laughs> ไวจริง
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศในการส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า AIONY Plus ที่โชว์รูม AION Harmony สาขารามอินทรานะครับ อยู่ตรงข้ามกับห้างแฟชั่นไอแลนด์ ก่อนที่จะส่งมอบทุกครั้งเนี่ยเราก็ต้องมีการแนะนำแล้วก็อธิบายการใช้งานของรถยนต์ไฟฟ้า AIONY Plus อย่างที่พี่เอกเอกไกรทัศน์กำลังแนะนำอยู่ตอนนี้ครับผม
เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเข้าเกียร์ว่างบนบนรถไฟฟ้าด้วย
เคสนี้เป็นเคสที่ลูกค้าจองเข้ามาและมีการเซ็นไฟแนนซ์ไม่ถึง สามสิบ นาทีเท่านั้นครับ รู้ผลเลย ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นที่เครดิตของคุณลูกค้า และก็ทีมงานของเรานะครับที่เป็นมืออาชีพรู้ว่าจะต้องส่งเคสแบบไหน รวมถึง marketing ของไฟแนนซ์นะครับที่มีความพร้อม วันนี้ผมก็จะมา spoil เล็กๆแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวยังไงให้พี่เอกไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของคุณลูกค้ากันหน่อยว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง ไปกันเลย
ผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถไฟฟ้า Aion กับทาง Harmony ของเรา
ก็ บริการรวดเร็วไวแล้วก็ให้ข้อมูลที่ครบถ้วน
ครับ
บริการเรา
ครับ ขอบคุณครับ คำถามที่สองครับไฟแนนซ์ของเราทำงานเร็วไหมเอ่ย
เร็วมากครับสุดๆเลยครับ
ใช้ระยะเวลาประมาณ
ครึ่งชั่วโมงได้ <laughs> ไวจริง
ครับผม ก็ขอขออนุญาตต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ สู่ครอบครัว AION Harmony ของเรา
ครับ
ผมจะดูแลทั้งก่อนขายและหลังการขายเป็นอย่างดีที่สุดนะครับ ขอบพระคุณครับ